สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย เอ็ม เค Restaurant ตอนนี้ครับทีมงานกบนอกกะลาและพี่เคนนะครับก็เดินทางมาถึงเมืองฮิโรชิมาแล้วนะครับฮิโรชิมาเนี่ยเป็นเมืองใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงเมืองหนึ่งนะครับทางตอนใต้ของญี่ปุ่นนะครับทั้งในเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับเป็นแหล่งการศึกษาและสิ่งที่คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักฮิโรชิมาเป็นอย่างดีนะครับก็คือมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับเมื่อครั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ
อย่าง Atomic Bomb Dome แห่งนี้นะคะ ก็เป็นซากปรักหักพังค่ะ ที่หลงเหลือจากผลกระทบของระเบิดปรมาณูค่ะ ซึ่งทำให้เราได้ระลึกถึงความรุนแรงของสงครามค่ะ หากพูดถึงเมืองฮิโรชิมานะคะ หลายคนคงต้องนึกไปถึงเหตุการณ์สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ทำให้มนุษย์ได้รู้ถึงอานุภาพของระเบิดปรมาณูเป็นครั้งแรก จากการทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกาค่ะ ในครั้งนั้นนะคะ มีผู้คนบาดเจ็บเสียชีวิตนับแสน และสิ่งก่อสร้างกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองพังทลายในพริบตา เหลือไว้เพียงแค่อนุสรณ์สถานหลายแห่งเพื่อเตือนใจชาวโลกในทุกวันนี้ค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ เมืองฮิโรชิมาถูกฟื้นฟูขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเป็นเมืองที่มีความเจริญรอบด้าน เป็นแหล่งท่องเที่ยว และมีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามอีกด้วยล่ะค่ะ นอกเหนือจากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะ และความมีชื่อเสียงในด้านอื่นๆค่ะ ที่เมืองฮิโรชิมาแห่งนี้นะคะ ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้ค่ะ นั่นก็คือว่าที่เมืองนี้ค่ะ มีการจำหน่ายและเพาะพันธุ์ปลาคาร์ฟนะคะ คุณภาพดีๆที่โด่งดังไปทั่วโลกด้วยล่ะค่ะ จนทำให้ปลาคาร์ฟนั้นนะคะ กลายมาเป็นสัญลักษณ์ในอะไรหลายๆอย่างของเมืองนี้ด้วยค่ะ หากสังเกตดีๆนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเจอปลาคาร์ฟซ่อนตัวอยู่ทุกที่ค่ะ ไม่ว่าจะตามถนนหนทางหรือแม้แต่ปราสาทฮิโรชิมาอันเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองนะคะ ก็ยังมีอีกชื่อว่าปราสาทปลาคาร์ฟค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็เพราะที่ชาวญี่ปุ่นบอกว่าสระน้ำรอบๆปราสาทนั้นมีปลาคาร์ฟอยู่จำนวนมากค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ปลาคาร์ฟก็ยังถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์อีกหลายอย่างที่แสดงถึงความผูกพันกับชาวฮิโรชิมาและญี่ปุ่นค่ะ
แม้แต่ทีมเบสบอลนะครับทีมเก่งประจำเมืองฮิโรชิมาเนี่ยก็ยังใช้ปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ประจำทีมนะครับชื่อทีมว่าฮิโรชิมาคาร์ฟ
โห ปกตินะคะทัศเคยเห็นธงปลาคาร์ฟแต่ในทีวีหรือว่าในหนังสือการ์ตูนนะคะ มาวันนี้นี่ได้เห็นธงปลาคาร์ฟของจริงค่ะ ของจริงนี่มีขนาดใหญ่มากเลยค่ะ
เห็นเดินเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามี ธงปลาคาร์ฟเนี่ยใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ติดอยู่ นี่ทำไมเขาถึงต้องติดด้วยล่ะครับ
ก็ในวันที่ ห้า พฤษภาของทุกปีนะคะที่คนญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ อืม
เป็นวันเด็กผู้ชาย
วันเด็กผู้ชาย
ใช่
โอ้
แล้ว
ค่ะ
อย่างที่เห็นว่าติดอยู่ด้านหลังนี้ก็คือจะมีปลาคาร์ฟที่มีหลากหลายขนาดแล้วก็หลากหลายสีด้วยนี่มีมีความห่มายไหมคะ
ใช ใช่อย่างตามลำดับที่เห็นกันนี่ก็คือ
ครับ
อ่าสีดำตัวใหญ่สุดเลยก็จะหมายถึงคุณพ่อ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ใช่สีแดงก็เป็นคุณแม่
ครับ
แล้วก็บ้านไหนที่เหมือนเพิ่งมีลูกชายเกิดมาอยู่ในครอบครัวเป็นสมาชิกใหม่เนี่ย
ครับ
ก็คือจะมีสีน้ำเงิน
อ๋อ คือจะติดเฉพาะบ้านที่มีลูกชายอย่างนี้ป่ะครับ
ค่ะ ใช่
คนญี่ปุ่นนั้นจะยกให้ปลาคาร์ฟเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนมุ่งมั่นนะครับ เนื่องจากปลาคาร์ฟเป็นปลาที่จะพยายามว่ายทวนกระแสน้ำไหลเชี่ยว เพื่อไปวางครับ จึงนำมาเปรียบให้ลูกชายมีความอดทนได้อย่างปลาคาร์ฟครับ เชื่อแล้วล่ะครับว่าเป็นปลาที่ผูกพันกับชีวิตชาวญี่ปุ่นจริงๆนะครับ ตอนนี้ชักจะอยากเจอปลาคาร์ฟตัวเป็นๆซะแล้วล่ะครับ ซึ่งคนที่จะพาเราไปที่ฟาร์มปลาคาร์ฟก็รอเราอยู่ที่สวนแห่งนี้แหละครับ โอ้โห
ที่นี่คือสถานที่ที่เรานัดพบกับเจ้าของฟาร์มปลาคาร์ฟชาวญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะก็จะเห็นได้ว่าเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่มีความสวยงามมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ก็จะมีสระน้ำนะคะ ที่มีปลาคาร์ฟขนาดใหญ่นี่ว่ายอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วค่ะโอ้ยตรงนี้ก็มีค่ะเต็มเลยค่ะโอ้
นี่เมืองไทยไม่ได้เห็นนะครับ ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
<laughs> ซึ่งที่นี่นะคะคงทำให้เรารู้เรื่องราว ความผูกพันระหว่างชาวญี่ปุ่นกับปลาชนิดนี้กันมากขึ้นค่ะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
โอ้สถานที่นี้นี่ สวยงามมากนะครับร่มรื่นแล้วก็ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแถมมีปลาคาร์ฟเยอะด้วยแสดงว่าปลาคาร์ฟนี่เป็นสัตว์เลี้ยงมันของคนญี่ปุ่นมาตั้งแต่โบราณเลยป่ะครับ
Yeah. In Japan, people image Nishikigoi is symbol of rich people. If you keep Nishikigoi, you have to build garden and a pond. But uh, city, like city, they don't have enough space. But if they build a pond, you must have a big land
Yeah.
in the city. So which means, you know,
You have to be rich.
<laughs> like rich.
อย่างที่เราเห็นนี่คือปลาคาร์ฟนี่มีสีสันสดใสเยอะแยะมากคือนี่คือเป็นจุดเด่นของเขา แล้วก็มีสีอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมคะ
Basically, we have a carp in Japan, also have a carp in China.
อื
But carp is keeping for eating.
ม
อื
Eating.
ม
Yeah.
<laughs> We can we can eat
For food. For food, yeah.
carp. โอ้
ปลาแฟนซีคาร์ฟสีสวยๆนี้นะครับ จริงๆแล้วมีต้นกำเนิดมาจากปลาใน ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าคาร์ฟนั่นเองล่ะครับ ซึ่งจะเป็นปลาน้ำจืดสีดำบ้าง สีน้ำตาลบ้าง ชาวจีนนิยมเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารอันโอชะมาไม่ต่ำกว่า สองพัน ปีแล้วนะครับ แต่แล้ววันดีคืนดีเจ้าปลาในหน้าตาขี้เหร่ก็เกิดการพาเหล่ากลายเป็นปลาสีส้มขึ้นมา ก็เลยรอดจากการลงหม้อและถูกเลี้ยงเอาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลครับ จนเมื่อถึงศตวรรษที่ สิบแปด ที่หมู่บ้านโอจิยา จังหวัดนิกาตาประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนิยมเลี้ยงปลาในไว้เป็นอาหารเหมือนกันนะครับ ก็ได้จับปลาในพาเหล่าทั้งหลาย มาผสมพันธุ์กันไปไปมามาจนเกิดเป็นปลาที่มีสีและลวดลายสวยงามสีขาวแดง ซึ่งก็คือโคฮากุนั่นเองครับ หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาเป็นปลาแฟนซีคาร์ฟหลากหลายสีตามมาอีกมากมาย ซึ่งชาวญี่ปุ่นเรียกว่าโคยหรือนิชิกิกอย และจังหวัดนิกาตาก็เลยได้ชื่อว่าเป็นเมืองบ้านเกิดแห่งปลาแฟนซีคาร์ฟนับจากนั้นเป็นต้นมาครับ
ปลาแท้ๆจริงๆต้นกำเนิดเขาจริงๆนี่คือสีดำล้วน
คล้ายๆอย่างนี้มากกว่า
อ๋ออย่างนี้เหรอครับ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
Yeah,
เอ่อ black color
kind of.
มากอย
Yeah, magoi, kind of magoi.
แต่ที่มันเป็นสีๆอย่างนี้นี่คือผิดปกติเลยกลายเป็นสวยงาม
คล้ายๆ
อย่างนี้นี่ในประเทศญี่ปุ่นนี่มีฟาร์มปลาคาร์ฟเยอะแค่ไหนอะคะแล้วมีที่ไหนบ้างอะคะ
In Japan, there are three to four hundred breeders,
อืม
but two major breeding places is Niigata and Hiroshima. There is the biggest fish farm in Hiroshima, which is Sakai Fish Farm.
อืม
จากตัวเมืองฮิโรชิมานะครับ ตอนนี้พี่เคนทาโร่สั่งนะครับ ก็กำลังพาเรามุ่งหน้าไปยังซาไกฟิชฟาร์มนะครับ ฟาร์มปลาคาร์ฟนะครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับ จะเห็นว่าค่อยๆขับรถออกมาจากตัวเมืองเนี่ยไกลออกมาเรื่อยๆนะครับ ข้างทางก็เริ่มเป็นภูเขานะครับ เป็นธรรมชาติเป็นชนบทมากขึ้นแล้วครับ